สวัสดีครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ ผมมีภาพภาพหนึ่งเนี่ยนะฮะ นะที่ประกอบภาพที่ผมกำลังพูดเนี่ย เป็นภาพของเด็ก ที่อดอยากยากจนนะฮะ แทบไม่มีจะกิน นี่คือความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นี่คือความเดือดร้อนของคนยากคนจน ที่ยังมีอยู่ในประเทศนี้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะถามก็คือว่า ผมอยากจะถามหัวใจของคนที่คนในพรรคเพื่อไทย และถามหัวใจของพรรคก้าวไกล ผมไม่ได้รังเกียจ นะฮะ แต่ผมอยากถาม หัวใจของคนทั้งสองพรรคเนี่ยนะครับว่าการที่คุณบอกพยายามที่จะล้มงบประมาณปีสองห้าหกหก พยายามที่จะ ล้มรัฐบาล นะเพื่อที่จะไม่ให้งบประมาณปีสองห้าหกหกผ่าน ถามจริงๆว่าจิตใจของพวกคุณเนี่ยทำด้วยอะไร คุณได้เห็นภาพตรงนี้ไหมครับ ภาพที่ประกอบ ที่ผมกำลังพูดถึงเนี่ย นี่คือภาพประกอบของคนที่ อดอยากยากจนอดอยากยากแค้น ในภาวะ สองสาม ปีที่ผ่านมา รัฐบาลนี้ได้มีการช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน ด้วยการทำมาตรการและก็โครงการต่างๆหลายโครงการ ไม่ว่าจะเป็นคนละครึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การช่วยเหลือ บัตรสวัสดิการอะไรต่อมีอะไร ถามว่าทำไมกู้เงินมาแจกประชาชน แล้วเป็นหนี้เป็นสินอย่างที่พวกท่านว่า และผมถามหน่อยนะครับถ้ามีสมองมีปัญญามีสติ ถามว่าณเวลานั้นเนี่ยโควิดระบาดออกจากบ้านไม่ได้ไปทำงานไม่ได้บริษัทปิด ธุรกิจต่างๆปิดแล้วจะเอาอะไรทำมาหาแดกนะครับ จะแดกเหี้ยอะไรกัน ไม่ใช่เป็นเศรษฐีอย่างพวกคุณ ไม่ใช่มีเงินเดือนแดกยัดหาในการเป็นสสอย่างพวกคุณนี่ครับ แต่ประชาชนมันไม่มีจะแดก แล้วรัฐบาลท่านก็ช่วยจริงอยู่ถึงเงินไม่มาก แต่ก็บรรเทาความเดือดร้อนไปได้มากมายก่ายกอง บางคนไม่ได้แต่ลูกหลานได้มันก็ยังจุนเจือกัน ถามว่าที่ผ่านมาไข้หวัดนก ตายเป็นล้าน ได้เงินชดเชยไหมครับ ปัญหาของพ่อแม่พี่น้อง อดอยากยากจน หมาตัวไหนบ้างลงพื้นที่ไปช่วยเหลือดูแลสสคนไหนบ้างครับที่ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือดูแลพ่อแม่พี่น้องประชาชน ความโหดร้ายอำมหิตของพวกคุณเนี่ยนะฮะถึงขนาดจะล้มงบปีสองห้าหกหก ถามว่าใครใจดำ นะฮะ ใครทำลายประชาชน ท่านเป็นสส มาจากการเลือกตั้งของประชาชนแต่ท่านก็เหยียบย่ำประชาชนเสร็จแล้วก็หลอกประชาชนอีก มาเป็นครอบครัวเสื้อแดงอย่างนั้นอย่างนี้แล้วถามว่ายุคที่เสื้อแดงกำลังชิบหายไวายวอดเนี่ยผมคนหนึ่งผมเต่านินจานี่แหละครับ คนหนึ่งที่เป็นเสื้อแดงลำปางเป็นต้นกำเนิดเสื้อแดงด้วย บ้านกูจะถูกยึดรถถูกยึดทุกสิ่งทุกอย่างขายหมด เหลือแต่ตัวกับหัวใจสสคนไหนบ้างครับของเพื่อไทยที่ช่วยผม แล้วมาตอนนี้มาหลอกล่อ ไม่พอ จะล้มงบประมาณปีสองห้าหกหก ถามว่าคุณดูภาพเนี่ยสิฮะคุณสะท้อนใจไหม นี่คือความยากจนนี่คือความไม่มีจะกิน แต่รัฐบาลเขาช่วย นะครับ ช่วยเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ย นะมา ทำโครงการคนละครึ่ง นะมันช่วยบรรเทาไปได้เยอะมาก เพราะเราไม่สามารถจะไปทำงานได้ เราก็ ถ้ากินกันอย่างประหยัดนะ ตุนข้าวสารไว้มาม่าปลากระป๋องไว้พริกไว้กะปิน้ำปลาปลาร้าไว้ แน่นอนฮะ กินได้พอคุ้มไอ้คนที่ไม่พอกินไอ้คนที่มาบอกว่าจ่ายแล้วเป็นหนี้และเงินที่จ่ายไม่พอกินก็มึงไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ นะแล้วมีการโกงกัน นะให้เขาเอาเงินสดมาให้แล้วก็เอานี่ไปให้เขากดต่อไอ้อย่างนี้มันคิดคดทรยศ จะไปโทษรัฐบาลไม่ได้มันอยู่ที่ตัวเราด้วยต้องรู้จักประหยัดรู้จักอดออมนะครับ แล้วถามว่านะเวลานี้น้ำมันแพง แล้วถามว่าทั่วโลกเขาไม่แพงหรอครับ คุณไปเทียบกับอเมริกา นะอเมริกาน้ำมันแพงลิตรละเจ็ดแปดสิบบาทแต่เขาเงินเดือนอ่าค่าแรงหรือเงินเดือนเขาสูงกว่าประเทศไทยหลายเท่า ก็ถ้าผมถามว่า ถ้าน้ำมันลิตรละเจ็ดสิบเจ็ดสิบนะฮะถ้าคุณเติมสิบลิตรก็เจ็ดร้อยแล้วครับ ต่อวันนะครับ ต่อเจ็ดร้อยละ กินฟาสต์ฟู้ด ไม่ต้องไปซื้อ หมูเห็ดเป็ดไก่มาทำกินแล้วครับกินฟาสต์ฟู้ดเนี่ยเอาตีซะหมดไปสองร้อย เก้าร้อยแล้วครับ เหลือร้อยหนึ่ง เหลือร้อยหนึ่งค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าค่าอะไรต่อมีอะไรอีกพอไหมมันก็ไม่พออยู่ดี เพราะเงินค่าเงินเดือนมันสูงค่าแรงสูงค่าใช้จ่ายมันก็สูงเห็นไหมฮะอังกฤษกำลังจะอดตายอดมื้อกินมื้อไหนล่ะครับที่บอกว่าผู้ดีอังกฤษจะต้องอยู่สบาย แต่คนไทยเดินตามรอย รอเก้า รอยพ่อของแผ่นดิน เรายังมีข้าวกินนะฮะข้าวแกงถุงละยี่สิบบาทเออ แกงถุงถุงละยี่สิบบาทยังมีข้าวแกงสามสิบบาทสามสิบห้าบาทกับข้าวสองอย่างยังมี นะครับแค่นี้เอะอะโวยวายจะเป็นจะตายโอ้โหว่ารัฐบาลไม่ดีรัฐบาลเฮงซวยน้ำมันก็แพง ไอ้ห่าลาวแม่งไม่มีจะเติมแล้ว พม่าแม่งจำกัด เติมได้วันหนึ่งคนหนึ่งสี่ห้าลิตร หลายประเทศเขาจำกัด แต่ไทยยังเติมได้เต็มถังเต็มถังเต็มถังใช่ใช้เงินมากหน่อย แต่ก็ยัง สบายเห็นไหมฮะยังเติมได้เต็มที่ ก็ยังมาด่ามาว่า ไม่พอไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของบำนาญไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของตชด ถามว่าใครอัปรีครับ นะเพราะฉะนั้นนักการเมืองดูไว้นะฮะภาพที่ผมลงเนี่ย นี่คือภาพแห่งความเป็นจริงนี่คือภาพภาพของความอดอยากยากแค้นไอ้ที่คุณจะตัดงบเนี่ยนะครับถ้ารัฐบาลไม่มีงบปีสองห้าหกหก แล้วประชาชนจะเอาเงินที่ไหนมาให้การช่วยเหลือ พวกคุณเคยเคยมองไหมครับ เงินเดือนรับเต็มเบี้ยเลี้ยงรับเต็ม ทุกอย่างอภิสิทธิ์ ต่างๆสิทธิรับเต็ม แต่คุณดูถูกประชาชนครับ นะครับ ผมขอยกวีรบุรุษเจ็ดคนนะฮะ พรรคเพื่อไทยที่ยกมือให้กับทางรัฐบาลในการผ่านงบประมาณผมถือว่าคนเหล่านี้มีจิตสำนึกของความเป็นนักการเมืองคนเหล่านี้มีจิตสำนึกของความรับผิดชอบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เลือกเขามา นอกนั้นอัปรีจังไรครับผมกล้าพูดอย่างนี้เลย คุณไม่เคยมองเห็นประชาชนเลยประชาชนไม่เคยอยู่ในหัวใจคุณแต่เวลาคุณจะหลอกใช้คุณก็บอกว่าพรรคนี้ทำเพื่อประชาชนพรรคนั้นจะทำเพื่อประชาชนเดี๋ยวจะแลนสไลด์ถ้าพวกเราช่วยกันมา เริ่มหลอกอีกแล้วครับมันหลอกมาพอแล้วครับหยุดเถอะครับนะ แล้วก็ดูกัน ว่าจะเป็นอย่างไร เขาเลือกตั้งผู้ว่าชนะโอ้โหออกมาลอยหน้าลอยตาเราชนะแล้วเราต้องแลนสไลด์ นะครับไม่อายเหรอครับผมถามจริงๆ พวกคุณนี่นะ มีความละอายแก่ใจบ้างไหมครับ ผมเห็นภาพอย่างนี้แล้วผมทนไม่ได้ เพราะผมทำงานช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอด สามถึงสี่สิบ ปี นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำงานตรงนี้ทำอย่างไร จะเข้าหาพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างไรคุณไปถามท่านสสสุธาประทีปณถลางสสภูเก็ตเขตหนึ่งพรรคพลังประชารัฐ ท่านเป็นรองประธานกรรมาธิการ การปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรเป็นสสหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ได้ที่ไปทั่วประเทศทั้งภาคเหนือภาคใต้อีสาน ตะวันออกตะวันตก ไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับ ไม่ใช่เที่ยว ขับรถเองใช้เงินของตัวเองนะครับ ไม่เคยใช้เงินหลวง นะไม่มีมือปืนตีนปืนไม่มีคนตาม นะครับนี่คือสสครับ แต่พวกท่านล่ะ ทำอะไรครับให้กับบ้านกับเมืองนี้ นอกจากไม่ทำแล้ว ยังออกมาด้อยค่า คนนั้นคนนี้คนนู้นแม้แต่สถาบัน คุณบอกว่าบ้านเมืองนี้ไม่สงบก็มึงสร้างปัญหานี่ว่า มึงสร้างปัญหากันเอง ไอ้หาไปสร้างม็อบ นะเดี๋ยวจะล้มเจ้าเดี๋ยวจะอะไรต่อมีอะไรสร้างปัญหา นะครับแต่ถ้ามึงไม่ไปด่าเขามึงไม่ไปหมิ่นประมาทเขาเนี่ย เขาจะแจ้งข้อหาหนึ่งหนึ่งสองแหละครับ ขนาดหมามันยังมีกฎหมายคุ้มครองลองไปเตะหมาดูดิครับ ติดคุก นี่พระประมุขของชาติ อเมริกันอังกฤษไม่ว่าผู้นำคนไหนทั้งนั้นแหละมีกฎหมายคุ้มครองแม้แต่ตัวมึงเองอ่ะ ใครไปวะไปด่าคุณพ่อคุณแม่มึงอะยอมไหมมึงก็ยังแจ้งความบอกหมิ่นประมาท และที่มึงไปหมิ่นประมาทเขาเนี่ยนะเขาดำเนินคดีตามกฎหมายบอกว่าใช้มหนึ่งหนึ่งสองดึงสถาบันลงมาเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ อัปรีจังไรนะฮะความคิด ของพวกคุณนะผมจะบอกให้ฟังนะ ไม่มี ความเมตตาประชาชนอยู่ในสายเลือดเลยไม่มีอยู่ในสมองเลยมึงคิดจะหลอกอย่างเดียว นะฮะสมัยหน้าเลือกพรรคเรานะอย่างนั้นอย่างนี้เราไปเป็นรัฐบาลมึงเป็นรัฐบาลชิบหายหมดบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านก็จะไม่ให้มีนายอำเภอก็จะไม่ให้มี นะครับ เนี่ยแหละฮะความคิด แม้แต่สถาบันมึงก็ยังจะไม่ให้มี นะฮะ พรรคการเมืองสองพรรคเนี่ยนะครับพูดกันจริงๆนะผมไม่ใช่รังเกียจ และผมก็ไม่ใช่ไป ว่าให้เสียหาย แต่ผมขอกระตุกต่อมสำนึกหน่อยนะครับว่า คุณ เห็นแก่ประชาชนหรือไม่ในฐานะที่ประชาชนเลือกพวกคุณมานะครับผมเป็นประชาชนคนหนึ่ง ผมย่อมมีสิทธิ์ ที่จะพูดถึงสส เพราะผมก็เป็นคนหนึ่งที่เสียภาษี พวกคุณกินเงินเดือนจากผมคนหนึ่งเหมือนกัน ไม่ใช่จะทำอะไรก็ตามใจได้ประชาชนอย่างผมจึงต้องมีสิทธิ์ที่จะพูดนะครับ เพราะฉะนั้นขอฝากไปยัง พ่อแม่พี่น้อง ข้าราชการบำนาญทุกคนทุกกลุ่มทุกหมู่เหล่าหรือแม้แต่ข้าราชการที่กำลังอยู่ ปฏิบัติหน้าที่อยู่ใกล้จะเกษียณหรือยังไม่เกษียณก็ตาม อย่าเลือกพรรคพวกนี้ครับ แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องตชดเพราะผมเคยกินเคยนอนเคยเดินป่าขึ้นเขาลงห้วยกับตชดเรารู้ถึงความทุกข์ยากลำบากแสนเข็ญปลากระป๋องหนึ่งกินหกเจ็ดคน นะครับกระป๋องกระป๋องหนึ่ง แต่ถามพวกคุณล่ะกินหรูอยู่สบาย นะดื่มไวน์ นอนห้องแอร์ แต่เขาล่ะครับนอนกอดปืนท่ามกลางความเปียกชื้น นะท่ามกลางทากท่ามกลาง อะไรต่อมีอะไรมาลงมาแรงยุงมดกัด นะห่างลูกห่างเมียห่างพ่อห่างแม่ห่างลูกห่างเต้าแต่พวกคุณนอนกอดผัวกอดเมียกันสบาย จึงไม่เห็นค่าไม่เห็นความสำคัญ อย่างนี้เลยครับที่จะมาเป็นผู้บริหารประเทศ ขอให้รับรู้ไว้นะครับว่าณเวลานี้ประชาชนคนไทยทั้งประเทศเขาตื่นแล้วครับจากการกระทำของคุณในครั้งนี้สันดานของพวกคุณที่ แสดงออกในครั้งนี้เนี่ยมันปลุกประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ ได้รับรู้แล้วครับว่าพรรคไหนล้มเจ้า พรรคไหนที่จะทำลายชาติทำลายประชาชน เพราะฉะนั้นผมคนหนึ่งบอกได้เลยนะครับว่า ผมจะออกมาพูดอย่างนี้ ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแต่จะพูดเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้รู้แล้วสำนึก นะครับว่า นักการเมืองพรรคการเมืองที่ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นเขาทำงานกันอย่างไร แล้วพรรคการเมืองนักการเมืองที่จะทำลายประชาชนมีพฤติกรรมอย่างไร นะครับ นี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นเพราะงั้นทำต้องยอมรับ ความจริง และสิ่งนี้ไม่มีใครในประเทศนี้ยอมรับได้ผมคนหนึ่งไม่ยอมรับพวกคุณอย่างแน่นอนครับ